ก็
เออ
เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันแห่งความรักรายการของเรา
ครับ
อันนี้คือเรารับบทเป็นพิธีกร
ผมเป็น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 พิธีกร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนละเพลงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าคนละเพลง
อ่ะ เดี๋ยวนะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติขึ้นมา ยกคนละแก้วกับเราทั้งสองคนครับ
อะไรเนี่ย ไม่ใช่ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ ใช่
<laughs> ชอบอ่ะ
ใช่
หอมเลยหอมเลย
เดี๋ยว ไอ
มานั่งก่อน
เหมือนวันนี้เออ เป็นวันแห่งความรักที่เอาผมมาฆ่าเนี่ย
ตรงนี้ นะอ่ะอย่าไปนอกเรื่องกลับมาเดี๋ยวนี้กลับมาเข้าเรื่อง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอหมายหัวมือคีย์บอร์ดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
โอเค โอเคครับ
ระวังเรื่องครอบครัวไว้นะ
อย่าไปอะไรกับเรื่องครอบครัวเขาเอาเรื่องครอบครัวตัวเองให้มันรอดก่อนไหม
อะไรเนี่ย
เออ บางเมื่อกันนางง่ำนางอ้อจะไปเขียดนี่ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้พูดถึงใคร
ผมเองครับ โอเค มาเข้าถึงรายการเรา
อยากขอบคุณอยู่เสมอ ขอบคุณ คุณครูคนแรกของผม ขอบคุณที่ ตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ เขาไม่เคยหยุดที่จะสอนผม แล้วก็ไม่เคยหยุดที่ จะแนะนำ วันนี้ต้องกล้าร้องหมอลำ ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว ผมจะยืนอยู่ข้างๆคุณเอง ถ้าวันนี้ คุณร้องท่อนนี้ไม่ได้คุณไม่ต้องกลัว ผมพร้อมที่จะ ร้องเพลง ช่วยคุณเสมอ ตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ นุกธนดลก็ยังคงเป็นนุกธนดลแบบนี้ในทุกๆวัน ขอบคุณตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เขาไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ขอบคุณ พี่ๆทุกคนที่คอยรักและ support ผมเสมอ วันนี้ผมก็เลยมี ช่อดอกไม้มอบให้คุณธนดล ในวันพิเศษแห่งวันนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม ผมก็อ่ะอันนี้อันนี้นุกฝากไว้ก่อนนะ ครับ ขอบคุณดอกไม้จากคุณปายด้วยนะครับ นุกก็เหมือนกัน วันวาเลนไทน์วันพิเศษสิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก นุกจะพูดประจำเลยว่า นุกกับปายไม่มีสถานะ ไม่มีสถานะที่ตายตัว เราทั้งสองคน เป็นเพื่อนที่รักกันมาก รักมากกว่าแฟนรักมากกว่าทุกอย่าง แค่มองตาเราก็รู้ใจกันแล้ว ขอบคุณปายปายเช่นกันที่ ก้าวเข้ามา ทำให้ผมรู้จักคุณทำให้นุกได้รู้จักปาย เข้ามาเป็น จิ๊กซอว์อีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากๆนุกจะพูดตลอดเลยเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่สำคัญตัวที่ ต่อลงแล้ว ครบ perfect ทุกอย่าง ชีวิตการเดินทางในเส้นทางนักร้อง ในเส้นทางเดินชีวิตของนุก นอกจากพี่สิงห์พี่ออนแล้วก็คือปายปาย ถ้าไม่อย่างนั้น นุกคงไม่มีพี่พี เอฟ ซี รักเยอะขนาดนี้ นุกคงไม่มีเงินใช้หนี้ให้พ่อกับแม่คงไม่มีเงินซื้อบ้านซื้อรถ นุกขอบคุณ ขอบคุณปายปายนะ ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณพี่สิงห์พี่ออนขอบคุณทุกๆคน อ่ะผมมอบให้กับคุณนะ Happy Valentine's Day